สวัสดีครับ ผมนนท์เอ็น Channel โคทูไฟโคนนบ้านบ้านนะครับผม ครับผมวันนี้ผมก็จะมาแถลงการณ์นะครับผม ว่าผมจะจะเปลี่ยนชื่อช่องจาก SN Channel นะครับผมเป็นช่องนน SWT นะครับผม โอเคนะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ ที่ที่กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปของผมมาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เสียสละมาดูคลิปของผมนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ ผมจะมีสองช่องนะครับ ก็คือช่อง NON SWT ที่เป็นช่องช่องส่วนตัวของผมที่ถ่ายอยู่ที่ลงอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกช่องนึงก็คือช่อง Sexy Warrior Tactical นะผมช่องนั้นจะเป็นช่องเกี่ยวกับยุทธวิธีแล้วแล้วก็เกี่ยวกับงานทางด้าน Tactical นะฮะงาน Tactical หรือเป็นพวกงานยิงปืนอะไรต่างๆนะฮะเกี่ยวกับทางตำรวจทางทหารนะฮะก็ไม่มีมากผมก็ช่อง Sexy Warrior Tactical ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็ ติดตามด้วยแล้วนะครับ ด้วยกันนะครับผมก็ไม่มีมากนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็นนเอเจ Channel ก็แค่นี้ผมขอบคุณมากครับ